นะครับ กระทู้ถามแยกที่สามร้อยสามสิบห้าเรื่อง ประธานโทษครับกระทู้ถาม แยกที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับสลับกัน กระทู้ถามแยกที่สามร้อยยี่สิบสองเรื่อง การลบประวัติบุคคลที่มีหมายจับในระบบอิเล็กทรอนิกส์สารสนเทศ ของ ท่าน <coughs> สมาชิกอาดิลันอาลีฮิซอถามนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็นผู้ตอบนะครับรัฐมนตรีมาแล้วในการนี้ก็อนุญาตให้ ผู้สนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้สองท่านคือหนึ่ง คุณชัยวัฒน์ร่างเล็ก ครับ สองพันตำรวจเอกรณกรรัตนพรนะครับครับขออนุญาตให้ อยู่ในห้องประชุมเพื่อให้ข้อมูลได้ครับ ขอเชิญท่านได้เรียนเรียนว่ากระทู้ถามได้สองครั้งนะครับท่านมีประสบการณ์แล้วไม่เกินยี่สิบนาทีทั้งสองฝ่ายแบ่งคนละสิบนาทีครับเชิญนะครับ
ครับขอบคุณท่านเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมอาดิลันอาลีอิสฮะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาพรรคพลังประชารัฐครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านประธานที่ให้โอกาสผมได้กระทู้ถามในห้องแยกเฉพาะในวันนี้นะครับ และต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้ให้สละเวลามาตอบกระทู้ของผมกระทู้ของผมเป็นเรื่องของการลบประวัติบุคคลที่มีหมายจับในระบบอิเล็กทรอนิกส์สารสนเทศ ขออนุญาต ต่อท่านประธานนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราใช้กฎหมาย ทางราชการใช้กฎหมายกับประชาชนอยู่สองส่วนคือกฎหมายพิเศษไม่ว่าจะเป็นพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และก็กฎหมายอาญาปกติ นะครับ ทำให้เกิดหมายจับสองส่วนส่วนของหมายจับฉุกเฉินกรณีที่ก็บังคับใช้จากกฎหมายพิเศษกับหมายจับอาญาปกติ นะครับทีนี้ในประเด็นที่ตั้งกระทู้ขึ้นมาก็สืบเนื่องมาจากว่าสภาพปัญหาในพื้นที่ เจ้าหน้าที่จะมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับหมายจับไว้ตามด่านตรวจต่างๆ สำหรับในการตรวจสอบบุคคลที่ผ่านเข้าออกในจุดที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านไว้นะครับแล้วก็เจอปัญหามาโดยตลอดว่า บุคคลที่มีหมายจับ ตามข้อมูลของข้อข้อมูลของทางราชการจากการตรวจสอบเลขสิบสามหลักบัตรประจำตัวประชาชน แต่เป็นข้อมูลเดิมข้อมูลเก่าที่ไม่มีการลบประวัติ นะครับข้อมูลที่ โดยหลักการแล้ว เราจะทราบว่าหมายจับที่ออกโดยศาลเมื่อมีการจับบุคคลได้ก็เปรียบเสมือนกระดาษหนึ่งแผ่นที่ไม่มีสภาพบังคับใดๆโดยระเบียบต้องมีการแจ้งกับศาลเพื่อต้องการไปตัดแจ้งให้ให้ศาลทราบว่าไม่ประสงค์บุคคลตามหมายอีกแล้วเนื่องจากว่าได้ดำเนินการจับบุคคลได้แล้วหรือกรณีที่ไม่ประสงค์จะได้บุคคลตามหมายจับนี้ก็ว่ากันไปตามกรณี แต่ปัญหาที่ที่ที่ในพื้นที่ก็คือว่า ไม่ได้มีกรณีหลายกรณีที่เราที่เราพบข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนก็คือว่า หมายจับที่ใช้แล้วหรือหมายจับที่ไม่ต้องการแล้วแต่ไม่ได้มีการลบในประวัติฐานข้อมูลทำให้ส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วยงานในผู้ปฏิบัติในพื้นที่และก็เกิดปัญหาว่าไปจับบุคคลที่ไม่ประสงค์แล้วและทำให้เขาต้องเสียเวลา มีบางกรณีที่จับแล้วสู้แล้วสู้คดีแล้วจนศาลพิพากษายกฟ้องแล้วออกมาใช้ชีวิตปกติแต่ฐานข้อมูลยังปรากฏอยู่ในทะเบียนในประวัติที่ตามด่านตรวจต่างๆรวมถึงบางกรณีจะไปขอออกเดินทางไปต่างประเทศก็ถูกตรวจสอบว่าเป็นบุคคลตามหมายจับทั้งๆที่ตัวเขาเองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเหล่านี้คือสภาพปัญหาที่อยากจะนำเรียนและขอสอบถามทางท่านผู้ที่รับผิดชอบก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับว่า รัฐบาลมีนโยบายที่จะปรับปรุงแก้ไขระเบียบ หรือข้อกำหนดในการลบประวัติบุคคลที่มีหมายจับคดีอาญาและสิ้นสุดกระบวนการทางกฎหมายแล้วหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดครับท่านครับ
ครับขอเชิญรัฐมนตรีครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายสมศักดิ์เทพสุทิน ขออนุญาต ตอบ กระทู้ถามสดของท่าน อารีรันอาลีอิสฮอก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยายะลา ซึ่งกับผมได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรี ให้มาตอบ กระทู้ดังกล่าวนี้ เท่าที่ได้รับฟัง จากท่านสสอาดิรัน ก็ดูเหมือนจะเป็นแนวปฏิบัติของข้าราชการ ที่ไม่สามารถทำให้ แนวปฏิบัติ ที่ ระบุไว้ ในขั้นตอนของตลไม่ได้ทำให้ครบถ้วน มันอาจจะมีความพลั้งเผลอในเรื่องของการ แจ้งลบ หมาย หมายจับดังกล่าว การออกหมายจับเนี่ยเริ่มจาก ตำรวจในพื้นที่หรือท้องที่ต่างๆเหล่านั้นได้ขอ ออกหมายจากศาล เมื่อศาลออกหมายจับ เมื่อได้หมายจับแล้วเนี่ย ท้องที่ ก็จะ ลง บันทึกในระบบ อิเล็กทรอนิกส์ ของตลที่เรียกว่าระบบคลาม เมื่อระบบคลาม ได้รับข้อมูลดังกล่าวนั้นก็จะ ส่งไปยัง ระบบ ของตลที่เชื่อมโยง อื่นๆอีกอีกหลายระบบเช่น Police หรือในระบบของทางตม.จะไปเป็นทั่วประเทศ แต่ข้อเท็จจริงใน หมายจับก็จะเป็น ดังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้พูดว่ามันเหมือนกระดาษแผ่นเดียว หมายจับ นี้ก็จะถูกระงับหรือลบออกจากระบบไปก็ต่อเมื่อ ตำรวจหรือ ผู้บังคับ ผู้กำกับในพื้นที่ได้ ส่งเรื่องของการส่งฟ้องผ่านอัยการ เมื่ออัยการรับ ฟ้องอัยการก็จะถอน หมายจับตรงนี้ในขณะที่เรามีทำการพิมพ์นิ้วมือ เมื่อพิมพ์นิ้วมือจากหมายจับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ประวัตินะครับเป็นประวัติ ลงทะเบียนประวัติอาชญากร ที่เกี่ยวข้องต่อและก็หมายจับก็ต้อง ถูกถอนโดย ผู้กำกับในแต่ละสน.นั้นก็ได้จะลงเข้าในระบบของคาม คือทางผู้กำกับนั้นก็ต้องดำเนินการถอนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ในกรณีที่ยังไม่ได้ ถอนหมายจับ ออกนั้นผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความพลั้งเผลอหรือว่าระบบ error ของระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ที่มีอยู่ ในประเด็นดังกล่าวนี้ถ้าหากว่า เป็นกรณี ที่ จังหวัดไหนอย่างไรสน.ไหนผม คิดว่าท่านอาริรันก็ได้กรุณาแจ้งและวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของ กองทะเบียน ตำรวจได้มารับ ฟังและรับทราบข้อกล่าวหาข้อรับรับทราบในข้อเท็จจริงดังกล่าวนั้นเนี่ยจะได้นำเอาไปปรับปรุงแก้ไข ในส่วนต่างๆเรื่องของหมายจับก็เป็น ดังที่ท่านอาริรันได้ได้พูดในข้อเท็จจริงแต่ในกรณีที่จะลบ ประวัติ ของแต่ละ ผู้คนดังกล่าวนั้นเนี่ย ผมได้ ศึกษาและทำความเข้าใจ ซึ่งมี สิบเก้า กลุ่ม หลักเกณฑ์นะครับของผู้ ที่ เคยกระทำความผิดหรือไม่ผิดในกรณีที่ที่ศาลมีคำสั่งมีคดีความนั้น ก็มี สิบเก้า หลักเกณฑ์ดังนี้ผมอยากจะ กราบเรียนท่านประธานนะครับเพื่อ ช่วย ส่ง อันนี้ สู่ท่านอาริรันเช่นหลักเกณฑ์ที่หนึ่งคือ มีความแน่ชัดว่า บุคคลผู้นั้นเสียชีวิตแล้วนะครับหรือตายแล้ว สอง ผู้เสียหายได้ถอน คำร้องทุกข์ถอนฟ้องสาม คดีที่พนักงานอัยการสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้อง สี่ ศาลสั่งยกฟ้อง หรือไม่ประทับรับฟ้อง ห้า ศาลมีคำพิพากษา ถึง ถึงที่สุดให้ยกฟ้อง หก พนักงานอัยการถอนฟ้องในชั้นศาล เจ็ด เมื่อมีกฎหมายออกใช้ภายหลังการกระทำความผิด ยกเลิกความผิดนั้น แปด เมื่อมีกฎหมายยกเว้นโทษ เก้า เมื่อมีคำพิพากษาของศาลหรือฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่ว่า บุคคลนั้นมิได้เป็นผู้กระทำความผิด สิบ คดีอาญา เลิกกัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในมาตรา สามสิบเจ็ด สิบเอ็ด คดีอาญา ที่มีข้อหาว่าเด็กหรือเยาวชน กระทำความผิด สิบสอง คดีตามกฎหมายว่าด้วย การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด สิบสาม คดีความผิด ทุกประเภทซึ่งศาล มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษปรับสถานเดียว สิบสี่ คดีที่เป็น ไปตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครอง ผู้ถูก กระทำด้วยความรุนแรง พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบ สิบห้า คดีที่เกี่ยวกับมาตรการพิเศษ แทนการดำเนินการคดีอาญา ตามมาตรา แปดสิบหก สิบหก คดีที่คณะกรรมการปปช.ไต่สวนข้อเท็จจริงแล้ว มีมติว่าข้อกล่าวหา ใดไม่มีมูล ก็ให้ ข้อกล่าวหานั้นอันเป็นตกไป สิบเจ็ด คดีความผิด ทุกประเภทที่ศาลมีคำพิพากษาถึงสุดให้ริบทรัพย์สถานเดียว หรือให้บำเพ็ญประโยชน์หรือให้ภาคทัณฑ์ สิบแปด แผ่นพิมพ์ลายนิ้วมือ ผู้ต้องหาที่จัดเก็บไว้ในระบบ ซึ่งภายหลังมีเอกสารหลักฐานจากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ ถูก ไม่ได้เป็นผู้ต้องหา สิบแปด แผ่นพิมพ์ลายนิ้วมือ ผู้ขออนุญาตและ ผู้ขอสมัครเข้ารับราชการหรือเข้าทำงานในหน่วยงานต่างๆซึ่งได้จัดเก็บข้อมูลแผ่นลายนิ้วมือ ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ใน สิบเก้า หลักการดังกล่าวนี้ มีสองหลักการที่ลบประวัติได้ทันทีเลยคือหนึ่งตายนะครับและในหลักการที่สิบแปด พิมพ์ไร้ เป็นแพะคือเป็นพวกแพะนะในหลักการ ทั้งสองหลักการนี้ส่วนใน สิบเจ็ดหลักการดังกล่าวนั้น ข้อมูลไม่ได้ถูกลบแต่เป็นข้อมูลที่จะต้องเก็บไว้ใช้ประโยชน์ของทางราชการ แต่ไม่ได้เปิดเผยนะครับถึงแม้ภาคเอกชนจะขอเข้ามาก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยคือแนวทางปฏิบัติซึ่งเป็นดังนี้แต่ในขั้นตอนของการดำเนินการในการดำเนินการในการบันทึกประวัติหรือในการ ลงประวัติในระบบของทะเบียน ของตล.ดังกล่าวนั้นเนี่ย จะปฏิบัติหรือทำงานกันในช่วงของวันที่ห้าของทุกเดือนนะครับวันที่ห้าก็จะรับข้อมูลต่างๆแล้วก็มาโปรเซสในเรื่องของการประชุม เว้นแต่ คดีความหรือสำนวนมีมากน้อยขนาดไหนถ้ามากก็อาจจะบันทึกเข้าไปในล่าช้าอีกนิดอีกนิด ใช้เวลาเล็กบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเดือนไหนมีข้อมูลไม่มากก็จะสามารถบันทึกได้อย่างรวดเร็วผมก็ขออนุญาตได้กราบเรียนท่านประธาน ในคำตอบแรกดังต่อไปนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีเชิญท่านอดิลานครับเชิญครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ให้ให้ข้อมูลว่ามีกรณีไหนบ้างที่สามารถจะต้องที่ทางราชการสามารถจะลบประวัติได้ นะครับ นั่นคือหลักการที่เป็นการหลักการที่ กำหนดไว้นะครับแต่สภาพปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากมีหลายหน่วยที่ทำงานในพื้นที่ที่ใช้คำว่าบูรณาการแต่ก็จะมีปัญหาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะกับหน่วยความมั่นคงกับตำรวจอาจจะมีการผมไม่แน่ใจเรื่องระบบการส่งต่อข้อมูลซึ่งซึ่งจะเกิดความผิดพลาดหรือความไม่ ไม่ไม่มีการปรับปรุงข้อมูลทำให้เกิดปัญหาว่าข้อมูลที่ส่งต่อ เป็นข้อมูลในระบบครามของเจ้าหน้าที่ กับระบบข้อมูลฐานโพลิสซึ่งเป็นข้อมูลประวัติของตำรวจซึ่งคดีถ้าไม่จำเป็นก็ลบได้นั่นไม่มีนั่นเป็นข้อมูลในในระเบียบของตรแต่ในส่วนของข้อมูลที่เป็นประวัติเดิม อันนั้นผมไม่ได้ติดใจเพียงแต่ว่าผมกำลังมีผมผมกำลังจะบอกนำเรียนว่า ข้อมูลที่เป็นบุคคลที่มีหมายจับแล้วเขา ไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็นบุคคลตามหมายจับอีกแล้วเนี่ยไม่ควรที่เขาจะต้อง ถูกเสียเวลากับการถูกตรวจสอบและก็ถูกควบคุมตัวเชิญตัวไว้ที่ด่านเป็นเวลาชั่วโมงเพื่อจะตรวจสอบว่าบุคคลคนนี้เนี่ยที่เคยมีหมายจับเขาแล้วเนี่ยเขาสู้คดีจนจบแล้วหรือยังต้องมีใครมายืนยันรับรองเขาหรือไม่ เหล่านี้เป็นผมมองว่าเป็นเรื่องของการที่ทำให้รบกวนสิทธิ์ที่เขาจะควรที่จะได้รับเสรีภาพในการที่จะไปไหนได้ทันทีทันใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเขาจะต้องเดินทางออกต่างประเทศก็เคยเจอปัญหานะครับ เหล่านี้คือสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียน ผมขออนุญาต กล่าวถึงกรณีของข้อมูลครามที่ท่านพูดถึงหนึ่งในสิบแปดกรณีก็คือคดีอาญาที่เป็นกรณีของเด็กและเยาวชน เคยมีประสบการณ์ว่าเด็กเยาวชนที่เคยกระทำความผิดและรับสารภาพในชั้นศาลเยาวชน คดียาเสพติด ศาลพิพากษาโดยระเบียบแล้วต้องไม่ปรากฏตามระเบียบนะครับตามพรบ ศาลเยาวชนมาตรา มาตราที่เกี่ยวข้องนะครับมาตราหนึ่งร้อยสามสิบนะครับต้องไม่เปิดเผยข้อมูลเขา แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาโตขึ้นอายุมาก ไปสอบตำรวจสอบรับราชการปรากฏว่ามีการตรวจสอบประวัติพบว่าเขามีประวัติตรงนี้ เขาเลยเสียโอกาสที่ไม่ได้เป็นตำรวจ ถามว่าชีวิตคนไม่เคยทำผิดเลยหรือเหล่านี้คือสภาพปัญหาที่อยากจะนำเรียนนะครับว่า ผู้ที่ ในฐานะที่ที่เป็นฝ่ายบริหารนะครับหากเป็นไปได้ต้องทบทวนว่ากรณีที่บุคคลหนึ่งคนนี้เป็นเยาวชนกระทำความผิดแล้วศาล ในในเรารู้ในกระบวนการพิจารณาของศาลเยาวชนให้โอกาสกับเยาวชนที่ที่ที่ผิดพลาด รับสารภาพลงโทษสถานเบานะครับจบไปแต่ตราบาปสำหรับเขาก็คือคำพิพากษาที่ติดตัว วันหนึ่งเขาเขา เรียนดีขึ้น เจตนาดีขึ้นต้องการที่จะไปทำงานใช้ชีวิตใช้รับราชการสอบได้แต่พอตรวจสอบประวัติแล้วมีหมายมีเคยมีประวัติว่าเป็นบุคคลที่ต้องกระทำความต้องโทษทางอาญาไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านี้เหล่านี้เป็นผมเห็นว่าทางราชการควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขระเบียบข้อขัดข้องที่ไม่ไม่เปิดโอกาสให้คนที่หลงที่ผิดพลาดในชีวิตแล้วกลับมาใช้ชีวิตใหม่ในนี้ก็จะฝากฝากกับท่านท่านในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะครับว่า กฎหมายเหล่านี้หรือระเบียบเหล่านี้เราปรับปรุงแก้ไขได้หรือไม่นะครับต่อเนื่องไปถึงคำถามที่สองของผมนะครับว่า รัฐบาลเองนะครับมีนโยบายที่จะควบคุมไม่ให้หน่วยงานความมั่นคง นะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ใช้ข้อมูลบุคคลที่มีหมายจับในคดีอาญาที่สิ้นสุด กระบวนการทางกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปควบคุมคนโดยไม่บุกโดยไม่สุจริตอย่างไรนะครับเหล่านี้ผมอยากจะอยากจะฝากนะฮะอาจจะเป็นคำตอบที่ ให้เห็นภาพของการที่จะมีแผนการในการที่จะ ร่วมมือร่วมมือกันบูรณาการกันอย่างไรกับหน่วยความมั่นคงนะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
รัฐมนตรีตอบคำถามที่สองท่านมีเวลาอยู่พอหนึ่งนาทีครึ่งครับผมครับเชิญนะครับนะครับ อนุโลมนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้เวลามากขึ้น
กราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพครับ ในกรณีที่ ท่านสสอาดิรันได้กรุณานำข้อเท็จจริงมา กล่าวอ้างตรงนั้นเนี่ยผมจะให้ทางตรได้ช่วยตรวจสอบเพราะว่า มันน่าจะ ไม่ค่อยตรงกับหลักการมันอาจจะมีความผิดพลาดอย่างที่ผมได้กราบเรียนแต่อย่างไรก็ตามครับความตั้งใจของ ท่านสสอาดิรันเนี่ยก็จะ ปรากฏผลที่ออกเป็นรูปธรรมอีกแนวหนึ่งคือในขณะนี้กระทรวงยุติธรรมเนี่ย ได้ร่างพรบทะเบียนประวัติอาชญากรรม ซึ่งจะเข้าประชุมคณะกรรมการ พัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ในวันที่ สิบหก เดือนนี้นะครับที่มีท่านรองวิษณุเครืองามเป็นประธาน และตัวกับผมเป็น รองประธาน ก็ จะได้นำเอาข้อคิดเห็นและก็ข้อเท็จจริงดังกล่าวเหล่านี้เนี่ย ไปพูดคุยในคณะกรรมการและท่านสสอดิรันเนี่ยก็อยากอยากเชิญชวนท่านถ้าเข้ามีเวลาจะเข้าไปนั่งรับฟังแล้วก็ได้เสนอแนวคิดหรือข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่า จะได้ประโยชน์ อย่างมากมายเพราะว่าดูแล้วท่านสสได้ติดตามเรื่องนี้ นะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหว ก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้มันเกิดความชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานและท่านสสอนิรันดร์เป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีท่านนิรันดร์มีเวลาเล็กน้อยท่านมีอะไรติดใจจะฝากไหมอนุญาตนะ ครับผมขอบคุณมากนะขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับกรุณามาตอบคำถามรักษาเวลาไว้ได้อย่างดีขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่กรุณาให้ข้อมูลครับขอบคุณ